ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดบีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มมาที่ลาว วี ไอ พี ของวันที่ สามสิบ กันก่อนเลยจ้า เราจะให้ทุกคนนะคะ วิ่งนะ หนึ่ง ลูดสองนะคะทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะเลขสามตัวจะให้เป็นสอง ห้า สี่ หนึ่ง สาม ห้านะคะ เลขชุดเจาะสองตัวให้เป็นสอง ห้า สอง สี่ สอง สาม ฟันนะคะ วิ่งบนรุดล่างตัวเดียวให้เป็นสองจ้า ต่อมาลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ วันที่ สามสิบ นะ เราจะให้ทุกคนวิ่งสี่ ลูดหนึ่งนะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะ ชุดเจาะเลขสามตัวจะให้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ สาม ห้า นะคะ ชุดเจาะเลขสองตัวให้เป็นห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง แล้วก็สิบสามฟันนะคะ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นหนึ่งไปเลยจ้า และอย่าลืมนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามแอดบีให้รีบกดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะ เราไปต่อกันที่ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งหนึ่ง รูดห้านะคะทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็นนะคะ ชุดเจาะให้เป็นหก โอ้ไม่ใช่นะคะ ชุดเจาะเลขสามตัวให้เป็นห้า แปด หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่งนะคะ แล้วชุดเจาะเลขสองตัวให้เป็น ห้า แปด ห้า เจ็ด ห้า หก นะคะ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นห้าเลยจ้าต่อมานะคะ ดาวโจนส์สตาร์ของวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ วิ่งหก ลูดเจ็ดนะคะ ทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะเลขสามตัวให้เป็นเจ็ด แปด เก้า หก ศูนย์ เก้า นะคะ แล้วก็เลขเจาะสองตัวให้เป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดหก นะคะ ฟันนะคะ ฟันเจ็ดนะจ๊ะ ตัวนี้นะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ปกติของวันที่ สามสิบเอ็ด นะ วิ่งหก ลูดเจ็ด ทำการจำมัดให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น เจ็ดแปด เจ็ด ศูนย์แปด หกศูนย์เก้า นะคะ เลขเจาะ สองตัว เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ ฟันวิ่งบนลุดล่างตัวเดียวให้เป็นเจ็ดเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะ เราลงให้เป็นแนวทางไม่สนับสนุนในการเล่นพนันทั้งนั้นนะคะ แนวทางดาวโจนส์นะคะ วี ไอ พี แนวทางดาวโจนส์สตาร์ แล้วก็แนวทางดาวโจนส์ปกตินะคะ ถ้าใครติดตามแอดบีก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะ คลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า